สวัสดี Welcome to เทพเสด็จ ดอยสะเก็ดนะจ๊ะ ช่วงนี้เทรนด์กำลังมา เราก็เลยต้องตามไปนะคะ เทพเสด็จคืออะไร เป็นตำบลเทพเสด็จนะคะ อำเภอดอยสะเก็ดจ้า ที่ที่เรามานะคะ ตั้งใจจะไปร้านกาแฟแหละ แต่ว่าพี่เราพาขึ้นไปลึกกว่านั้น ก็คือ ไปเสพธรรมชาตินะคะ บนดอยเทพเสด็จจ้ะ ชิลมากเลยจ้ะ ไม่มีคนเลย เล่นน้ำ ถ่ายรูปชมนกชมไม้ชมธรรมชาติ อื้อหือ ออกซิเจนเต็มปอดค่ะ ความน้ำตรงน้ำตกอย่างนี้ โอ้โห กางเกงฉันนี่เปียกหมดเลยนะจ๊ะ กลับมา รูปที่ได้มานะคะ สวยงาม ธรรมชาติมาก ไปถึงประมาณ สี่โมงแล้วแหละ ก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จก็จะห้าโมงอ่ะ ก็กว่าจะกลับลงมานะ ใดๆคือ ร้านกาแฟฉันก็ปิดไปหมดแล้วแหละ ฉันก็เลยได้แค่ขับรถผ่านนะ นี่ร้านนี้ก็เก๋ดีนะ ชื่อร้านว่า แฟ เมี่ยง ชิลๆ อากาศดี เจ้าถิ่นมาต้อนรับค่ะ มาเป็นแก๊งเลยนะคะ ร้านเนี้ยอยากไปมากเลย ไว้เดี๋ยวจะไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ข้างล่างมันน่าจะลงไปที่ลำธารอะไรได้ด้วย ก็คือเส้นนี้ทั้งเส้นมันมีแบบร้านกาแฟเยอะมากเลย ร้านนี้ก็คนเยอะนะ แต่ว่ามันค่ำแล้วก็คือปิดแล้วจ้ะ ลงมานี่ก็ยังมีอีกนะ ข้างทางก็ยังมีร้านอีก แต่ก็คือใดๆร้านปิดหมดแล้ว วันนี้ฉันเที่ยวครบทุกร้านแล้วแหละฉันว่า บ๊ายบาย